ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมีวิธีทำคุกกี้ข้าวโอ๊ตแต่อบด้วยไมโครเวฟรสชาติอร่อยๆ และสูตรนี้สามารถอบด้วยเตาอบทั่วไปสามารถทำขายสร้างอาชีพได้ด้วยค่ะ และก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดของส่วนผสมทั้งหมด ถ้าหากท่านไหนอ่านไม่ทันก็แคปหน้าจอเอาไว้อ่านที่หลังได้นะคะ ก็จะมีเนยสดรสเค็มถ้าหากท่านไหนใช้เนยจืดก็เพิ่มเกลือป่นได้หนึ่งช้อนชา ก่อนที่จะนำมาตีก็พักไว้ให้เนยนิ่มก่อน จะได้ตีง่ายๆ จากนั้นก็ตีให้เนยขึ้นฟูเติมน้ำตาลทรายขาวตามด้วยน้ำตาลทรายแดงป่นหรือว่าโอทึง ส่วนใหญ่น้ำตาลทรายแดงป่นเราซื้อมาก็จะเป็นก้อนๆ อย่าลืมใช้มือเรากดหรือว่าบี้ให้แตกด้วยนะคะ ทยอยเติมทีละครึ่งก่อนแล้วก็ตีให้เป็นเนื้อเดียวกัน ก็คอยตะล่อมขอบชามด้วยนะคะ ตามด้วยเติมไข่ไก่ กลิ่นวานิลา กลิ่นวานิลาก็จะช่วยลดกลิ่นคาวของไข่แล้วก็เพิ่มความหอมให้กับคุกกี้ทำให้น่าทานมากขึ้นค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ตีให้เนื้อเนียนนิดนึง เพราะว่าถ้าเติมแป้งและข้าวโอ๊ตและส่วนผสมต่างๆลงไปก็ไม่สามารถใช้เครื่องตีมือได้อีกแล้วค่ะ เพราะว่าตัวแป้งคุกกี้ก็จะมีความเหนียว ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็มาเตรียมร่อนแป้งกันต่อ เบกกิ้งโซดา ผงฟู แป้งว่าวหรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วคลุกให้เข้ากันจนไม่ให้เหลือผงแป้ง แล้วตามด้วยเติมข้าวโอ๊ต คอนเฟลก ลูกเกด หรือส่วนผสมอื่นๆก็เติมได้ตามชอบได้เลยนะคะ แล้วคลุกส่วนผสมให้เข้ากัน ถ้าหากท่านไหนมีเครื่องตีก็จะทำได้จำนวนเยอะๆแล้วก็จะสะดวกมากกว่านี้ค่ะ คลุกส่วนผสมเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปก็มาเตรียมเวฟกันต่อและสำหรับภาชนะที่ใช้ก็ให้ใช้ได้กับไมโครเวฟด้วยนะคะ จะเป็นชามแก้วเซรามิกหรือว่าจานกระเบื้องแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วใช้กระดาษไขมารองที่จานก่อน จะใช้ทั้งสามชั้นเลยนะคะ เพราะว่ากระดาษไขก็จะช่วยซับน้ำ คุกกี้ของเราก็จะได้มีความกรอบ และวิธีตักเนื้อคุกกี้จะใช้มือเราปั้นเป็นลูกๆหรือว่าจะใช้ช้อนตักแบบนี้ก็ได้ค่ะ วางใส่จานเว้นช่องลมนิดนึง ใช้ส้อมกดให้แบน ตกแต่งด้วยเม็ดอัลมอนด์หรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ขั้นตอนการปักเม็ดอัลมอนด์ก็ให้เอียงๆนิดนึง แล้วก็ใช้ช้อนกดให้แน่น เวลาสุกแล้วจะได้ไม่หลุด เสร็จเรียบร้อยก็เตรียมเข้าไมโครเวฟได้เลยค่ะ จะใช้ไฟปานกลางหรือว่ามีเดียมที่สองนาทีครึ่ง หรือว่าถ้าหากท่านไหนไม่มั่นใจก็ให้อบสองนาทีก่อนนะคะ และนี่ก็สองนาทีครึ่ง รวดเร็วทันใจดีมากๆเลยนะคะ กลิ่นก็หอมมากๆด้วยค่ะ นะคะ ด้านล่างที่กระดาษไขก็จะมีน้ำชื้นๆอยู่แบบนี้ และตัวของคุกกี้ก็มีความชื้นอยู่หน่อยๆ จะพักไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที ให้ตัวคุกกี้คลายความร้อนออกก่อน พอเย็นสนิทแล้วคุกกี้ก็จะกรอบเองค่ะ และแนะนำอีกอย่างหนึ่งอบด้วยไมโครเวฟอย่าใช้เวลานานเกินไป เพราะว่ากว่าจะคลายความร้อนจะมีรสขมได้ค่ะ อบครั้งแรกก็ต้องเทสเตาก่อนกันพลาดนะคะ เนี่ยค่ะ คุกกี้ที่เราอบออกมาสีสวยๆ กลิ่นหอมๆ ไม่แพ้เตาอบทั่วไปเลยค่ะ แต่เพียงแต่อบออกมาใหม่ๆ ก็จะมีความชื้นนิดหน่อย ก่อนจะทานก็พักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงให้คลายความร้อนออกก่อน เท่านี้เราก็จะได้คุกกี้กรอบๆแล้วค่ะ และวิธีเก็บคุกกี้ที่อบด้วยไมโครเวฟ แนะนำให้เก็บในตู้เย็นนะคะ เวลาจะทานค่อยนำออกมาทาน เท่านี้เราก็จะได้คุกกี้กรอบๆอร่อยๆ ไม่ง้อเตาอบ มีไมโครเวฟเครื่องเดียวก็ทำได้อร่อยๆ ไม่แพ้กันแล้วค่ะ ค่ะสูตรขนมอร่อยๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณที่ดูจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ